โอ้โหนี่ฮะ นกน้อยนำโชคของน้าเล็กที่ เพาะไว้นะฮะ ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งฮะที่เขาออกมา นกน้อยนำโชคที่เพาะเมล็ดนะเอาเมล็ดมา ใส่กระถางไว้นะเพาะไว้สี่เมล็ด แต่งอกมาเมล็ดเดียว ก็โอเคเลยฮะนะ คือเราก็ไม่รู้ว่าความสมบูรณ์ของเมล็ดในแต่ละเมล็ดน่ะเป็นยังไงแต่ว่ามาหนึ่งก็สุดยอดแล้ว มาได้เลิกแล้วเราจะต้องย้ายปลูก ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ได้ฤกษ์แล้ววันนี้วันพฤหัสนะฮะวันดีปลูกไม้มงคล ก็ว่ากันไปฮะวันดีวันครู ปลูกไม้แล้วจะดี ไม้เป็นมงคลเนี่ยอะไรก็พยายามที่จะไม่ให้รากเขาช้ำนะ ย้ายไปใส่กระถางให้มัน พยายามเอาดินที่มันอยู่ล้อมๆมันเนี่ย ให้มันเป็นก้อนไป ไม่อยากให้มันช้ำนะไม่อยากให้รากเขา ต้องช้ำนะเดี๋ยวไม่รู้จะได้แค่ไหน ทำมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง อืมเนี่ยนะโกยขึ้นมา อ่า คือ ไม้ที่ เป็นไม้เพาะเมล็ดเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือจะมีรากแก้วนะ ที่สามารถที่จะไปหาอาหารได้ หาอาหารได้ดีแล้วก็ ทรงตัวและทรงลำต้นได้ดี แต่ก็เตรียมดินแล้วนะก็เป็นดิน ที่ถือว่าดินดีมากๆนะเป็นดินกาบมะพร้าวสับผสมใบดินใบก้ามปู นะ หรือว่าเป็นดินเก่าที่จาก สวนชวนชมพี่วินิตนะฮะ เป็นดินที่คุณภาพยังดีอยู่มีปุ๋ยมี อินทรีย์วัตถุยังดีอยู่ แล้วก็ใส่ลงไปเนี่ยวาง นี่ ลำต้นไม่ช้ำนะ อ่ะเมื่อใส่ดินเข้าไปแล้วนะนะใส่ดินเข้าไปแล้ว นะก็ ทำให้ลำต้นเขานิ่งนะอัดดินให้ค่อนข้างที่จะแน่นเพราะเวลาเรารดน้ำไปเนี่ยต้นจะได้ไม่เอ็นไม่ทรุดนะ นี่ก็เป็นผลงานของเราเองนะ คือหลายคนบอกว่าโอ้ไปหาซื้อเอาก็ได้นะ ต้นไม่เท่าไหร่หรอก ใช่ฮะ เราไปหาซื้อเนี่ย ก็ ต้นราคาที่ถือว่าอาจจะหกสิบบาทแปดสิบบาทห้าสิบบาทต้นใหญ่หน่อยหน่อยก็เป็นร้อยสองร้อย แต่ว่ามันไม่เหมือนกันฮะนะ คุณค่าทางด้านจิตใจมันต่างกันนะ และสิ่งที่เราได้ก็คือ องค์ความรู้ประสบการณ์นะเราสามารถที่จะ พูดได้เต็มปากว่าอันนี้เราเพาะเองนะ แล้วก็ กี่วันกี่เดือนมันถึงโตได้ขนาดนี้นะกี่วันกี่เดือนถึงจะออกดอก เราสามารถพูดได้หมดเพราะเป็นอะไรที่เราทำเอง แล้ว พอมันโต ถ้าเราคิดจะมอบเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกให้ใคร โอ้โห คุณค่ามันสูงมากนะ เพราะมันสิ่งที่เกิดจากที่เราทำเองนะทำเองด้วยฝีมือทำเองด้วยใจนะ นี่แหละคุณค่าของไม้ที่เราปลูกเองมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราเดินไปตลาดไปซื้อต้นละ ห้าสิบบาทต้นละร้อยไปฝากใครเนี่ย มันก็ ดีฮะแต่ว่า ความภูมิใจความภาคภูมิใจหรือว่า สิ่งที่คนเขาได้รับเนี่ยถ้าเขาบอกว่า เราทำเองเนี่ยโอ้โหเขาจะภูมิใจมากๆเลย เพราะการที่คุณจะเลี้ยงได้ต้นได้โตขนาดนี้หรือว่าต้น สามารถออกดอกได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาและความดูแลเอาใจใส่อย่างดี นั้นก็ฝากไว้ด้วยนะ ไม้ที่เราปลูกเองทำเองด้วยใจมันจะมีคุณค่ามาก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปรดน้ำแล้วก็ไว้ใน ร่มรำไรนะรอให้เขาฟื้นตัวแล้วค่อย เอาออกแดดทีละนิดทีละนิด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ